สวัสดีครับทุกคน มา มื้อเที่ยง กับเย็นโฟ เหลาโฟเหลาโฟ มา เทแล้วเรียบร้อย ปรุง ใส่กระโดด
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอีสานยุคใหม่มาแล้วครับ วันนี้มา
โอ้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 ล่วง
เมืองสุดยอดสวนสวยๆจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
โอ้
ของพี่อนุสรณ์แสนเสนครับ พิกัดบ้านบ้านดอนพระเจ้า นะครับตำบล
ปรุงตามชอบ
เมืองวังหินนะครับ
ใส่ไปเลย
ศรีสะเกษนั่นเอง นี่เราจะของ
จ้ากับพริกกับน้ำตาลใส่มาด้วยกันทำไมก็ไม่รู้ โอ้ยเนาะ
โอ้ สุดยอดการบริหารการออกแบบนะครับพี่น้อง โอ้ เอาแผนนี้ได้จักปีแล้วครับ
นี่ ไอ้จะเข้าห้าปีแล้วครับ
ครับ สี่ปีกว่า
ครับผม
อู้
ต้องคอยมาตักพริกเอา
ปลาหมอไอ้ บางนาลี
ปลาหมอบางนาลีเขาไปนี่ อื้อจักเดือนครับ
อืมเอาทีนี้
เดือนมั้ง
สามเดือนครับ
น้ำตาลน้อยหนึ่ง
โอ้
ก็ทำ
มาเลยทีนี้ ปรุงแล้วคนยังไงล่ะ ถ้วยมันเล็กโคตร เออเออเออ เอา ใส่ซ้อมนี่เนี่ยโอ้ดูกระดูกหมู ชิ้นมันเริ่มเทิ่มเลยครับทุกคน
ขุดร่องได้
โอ้ย
ประมาณสองปี ตอนแรกปลูกมะพร้าวก่อนไม่ได้คิดว่าจะขุดร่อง แต่พอเห็นว่ามันจะเริ่มออกลูกเลยก็เลย
กินเลยอืม
ต้องนึกถึงภาคกลางเข้าไว้
อืม
ต้องขุดร่อง
แซ่บ
พอขุดร่องแล้วก็ เห็นร่องมันเปล่าๆเลย ปล่อยปลา ปลาไว้คนเล่น
หานะครับทุกคนนะหาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันนะ
ตอนแรกปลูกมะพร้าวปลูกห่างจักเมตรครับ
ไอ้ห้าคูณห้า
ห้าคูณห้าครับครับ บ้านเรามาขุดคลองใส่ที่หลัง
ครับ
คลองคลองไอ้ไอ้ขุดกว้างจักเมตรลึกจักเมตร
ประมาณ กว้างสองเมตรลึกประมาณเมตรนึงครับ
ครับผม
โอ้ดูลูกชิ้นปลา
ไอ้ไปเรื่อยมันก็
ตับ โอ้
เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็
ทางไปเรื่อย
ทำไปเรื่อย
ชิ้นเริ่มเลยครับผม
มันเป็นดินทรายครับ
อ๋อครับครับ เอาการขุดคลองนี่เอาเอารถขุดครับ
เอาแมคโครเล็กมาครับผม
อ๋อแมคโครเล็ก
ให้เขามาเหมา
โอ้ พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ ไอ้ตรงนี้ประมาณสองงานที่ปลูกมะพร้าวอยู่สูงเนี่ยผมว่าสูงเนี่ยประมาณสองงาน
กรอบมาก
พื้นที่สองงาน
ครับ
ปลูกมะพร้าวเนี่ย
อืม
จักต้นครับ
อืมเลือด
สี่สิบสี่ต้น
อืม
สี่สิบสี่ต้น
แต่เนื้อที่ทั้งหมดมันมันสี่ไร่ เฉพาะไอ้ที่ปลูกก่อนเพื่อน สี่สิบสี่ ทดลองก่อนครับ
เนื้อลูกชิ้นปลาปลาเส้นใช่ไหม
ปลูกมะพร้าวจักปีครับคุณลุงเล็ก
อืมเต้าหู้ก็มี
มาเริ่ม
โอ้
ตอนตอนปีที่สามครับ
ครับ
พอเริ่มขายก็สามปีครึ่งครับ
สามปีครึ่งได้ขายแล้ว
ครับสามปีครึ่งได้ขาย
แสดงว่าปัจจุบันนี้ก็ได้เก็บขายเรื่อยๆครับ
ก็เก็บตั้งแต่เมษาที่แล้วทุกทุกไม่เกินสิบห้าวันก็จะมีพ่อค้ามาเอาครับ แก่ไม่ทันตอนนี้
หมู ครับ
โอ้ มาเอาทีก็อยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยลูกครับไม่เกินนั้น
อืมลูกจักบาทครับ
ครั้งล่าสุดเมื่อสักอาทิตย์กว่าๆนี้เขามาให้สิบบาท
เคี้ยวจนเคี้ยวไม่กรอบแล้ว
สองบาท
ครับ
ก็ลงมาเหลือเก้าบาทตอนนี้มาเป็นสิบบาทครับ
โอ้ ก็ถือว่าโอเคเนาะเนาะ
ก็ยังไม่รู้ว่าโอเค
เพราะว่ามันก็เริ่ม
แต่คิดว่ามันเริ่มเริ่มเห็นผลนะครับ
ครับอันนี้ก็หมอใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับครับ
เหรอ
อืม
จากเราแหละ
ได้เยอะมาก
ไม่รู้ว่า ไอ้ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมันเท่าไหร่ไม่เคยจับดูแต่ผมก็คิดว่าตัวใหญ่เหมือนกัน
ตัวใหญ่
สามร้อยก็เอามาใส่ไว้ในนี้เลย
เอามาสามร้อยบาท
หมูกรอบครับ อืม
ไอ้ตัวเท่าไหร่วะตัวนั้น ผมก็จำไม่ได้ว่าพอมาผมก็ล้อม ให้เขาล้อมไว้ก่อนก่อนไปเอา
ใหญ่ไว้แห้งครับพี่น้องมันเป็นอันที่อันพ่อหมอนำเราเนี่ยมามามาเลี้ยงครับผมโอ้บักพร้าวนี่ก็เป็นเงินแล้วนะครับ แต่แต่ละเที่ยวมาเอาก็แสดงว่าก็ได้เงินหลายพันเติบอยู่ได้เนาะ
ก็มันอยู่ที่สองถึงสามพันนะครับที่โซนเนี้ยครับ
ครับ บักพร้าวแค่สี่สิบต้น
สี่สิบต้นครับ โอ้โห แต่โครงการจะลงอยู่ประมาณ สองร้อยกว่าต้นอยู่
ครับที่ปลูกเพิ่มอีก
จะมาปลูกเพิ่มข้างหลังอ่ะได้ได้ปีครึ่งแล้วไอ้อยู่ อยู่เจ็ดสิบแปดสิบต้น
ดูกระดูกหมู
แล้วเราจะทำใหม่อยู่ประมาณ
<laughs> กินแบบเริ่มเลย
บ่อบ่อนี่ครับอ้ายเฮ็ดหยังครับเนี่ยเอา
หอยเชอรี่ครับเลี้ยงฟาร์มหอยเชอรี่อยู่
หอยเชอรี่สีทอง
เชอรี่ทองครับเชอรี่ทอง
หอยเชอรี่ทอง เชอรี่ทองนี่ก็ได้ขายบ่ครับอ้าย
ขายก็มันมีมันมีมันมีคนมารับส่ง
ไปครับ
กับ กับส่งส่งไอออกเมืองนอกนิดหน่อยครับ
โอ้
แต่มันเห็นผลช้าประมาณแปดเดือนมันมันถึงจะจับขายได้
ครับ
ถึงสิบสองฟาร์มเพราะเราเพิ่ง เพิ่งแต่งไปเมื่อเมื่อตอนปีใหม่ก่อนปีใหม่เรา เขามาเหมาหมดมันใช้เวลานานหอยเชอรี่ทอง
โอ้ โอ้โหนี่หน่วยเป็นเงินบ่ที่นี่อ้าย
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับโอ้มีรายได้บักพร้าวนำเพิ่นนะครับพี่น้องหน่วยหลายแฮงการดูแลบักพร้าวนี่เฮ็ดจั่งใดครับเพิ่นจั่งเป็นหน่วยหลายอ้าย
มันก็ก็ทั่วไปก็ก็ใส่เกลือประมาณปีละสองครั้ง แต่ก็ไม่มีอะไรก็นานๆถึงใส่ปุ๋ยทีปีละครั้งอะไรอย่างนี้
ครับ
แต่อาศัยว่ามีน้ำเต็มร่องตลอดอะไรอย่างนี้
โอ้ แต่ว่าปัจจัยหลักที่สำคัญขนาดจะเป็นเรื่องน้ำหลายเนาะ
ก็คิดว่าครับ คิดว่าน่าจะเป็น
ครับ
น้องทำอะไรอยู่คะ แม่ขายของค่ะ ไม่แม่ช่วยขายของค่ะ
โอ้โห ไม่ไหวจริงครับ เยอะมาก <laughs> กินไม่หมดหรอก อืม
พาชมเช่นเคย
อร่อยอ่ะ เย็นตาโฟ
ห่างหายไปนานแล้ว วันนี้ก็จะพามา
ไปจัดกันได้นะ อร่อยมากนะ
สองหลังครับ ซึ่งอันนี้ก็เคยรีวิวไปเมื่อสัก
อ่ะ
ปี
สำหรับวันนี้แค่นี้ละ ไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว อิ่มครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ไม่พลาดคลิปดี ช่องเด็ดๆนะครับ จากครัวนายเอกนะครับผม
ครับ อันนี้
อ่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ
ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ได้แล้ว